ใกล้เช้าแล้วตี 5กว่า เคยได้ยินสูตรการกิน 80/20 ไหม มันคือวิธีการกินแบบกินอาหารดีๆ ต่อสุขภาพ ดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ดีต่อเป้าหมายอะไรก็ตามของคุณที่คุณตั้งใจไว้ 80% ของทั้งวัน แล้วก็กินอะไรก็ได้ไม่ได้แบบแย่จนเกินไปอีก 20% ของทั้งวันโดยเฉลี่ยของคุณยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะกิน ของหวานไอศครีม 3 ชั้น ของทอด ก็ให้มันเป็นสัดส่วนร้อยละ 20% ของปริมาณทั้งวันของเรา plan ไว้ว่าเราจะกินแบบ calorie deficit หรือว่า calorie surplus แล้วเราก็คิดคำนวณออกมาแล้วว่าไอ้ 20% เนี่ยเป็นกี่แคลอรี่ แล้วเราก็ เอามาเทียบกันว่าโอเค อาหารที่เราจะกินอ่ะมันมีปริมาณใกล้เคียงกับแคลอรี่ 20% ตัวนี้ไหม ถ้ามีก็แสดงว่าเรากินได้ ในปริมาณทั้งวันที่เราตั้งเป้าไว้นะ วิธีการกินแบบ 80-20 แบบนี้ มันก็เป็นการ diet หรือว่าการกินที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปทำให้เรายืดหยุ่นได้ ในแต่ละวันของเรา เพราะเรายังสามารถกินของหวานของทอด ของอะไรก็ตามที่เราอยากกินในปริมาณที่เหมาะสมได้อยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ก็ยั่งยืนไปอีกแบบหนึ่งเช่นกัน ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองอ่ะกินแบบนี้มาตลอดเช่นกัน ใน ระยะเริ่มต้นจนมาถึงระยะปัจจุบัน การกินแบบนี้มันก็ฝึกฝนให้เรามีสติในการกินในการเลือกมากขึ้น แล้วก็มีความอดทนมากขึ้น มีวินัยมากขึ้นในการ ไดเอทของเราเพื่อให้เราเนี่ย ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ซึ่งมันก็ดีนะ